สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ปักษ์แรกของเดือนกรกฎาคมนะคะ ให้กับชาวกุมภ์นะ สามารถดูได้ทั้งแบบลัคนาแล้วก็แบบราศีนะคะ การแบ่งวันที่ได้ทั้งตะวันตกและไทยค่ะ เป็นดวงสำหรับคนมีประเด็นความรักนะคะ ถ้าโสดสนิทหรือรอรักเก่าเนี่ยเดี๋ยวจะมีคำทำนายให้สัปดาห์ต่อไปนะคะ กองแรกจะเป็นตัวตนของคุณกุมภ์นะคะ กองที่สองตัวตนคนรักค่ะ แล้วก็บทสรุปค่ะ ท้ายสำรับนะคะ Tower ขึ้นมากับหัว ช่วงนี้นะคะ ถ้ามีสถานการณ์อะไรที่ดูจะเปราะบางเนี่ย คุณจะประคับประคองสถานการณ์ไปได้นะคะ จะผ่านพ้นปัญหานะคะ และถ้าคู่ไหนที่อาจจะทะเลาะกันแล้วก็ห่างๆกันไปเนี่ย จะมีการกลับมานะคะ การ return นะ มาดูนะคะไพ่คุณเด็กถือเหรียญนะคะ ถือว่าดีเลย ทุกอย่างนะคะ จะดีขึ้นนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่ว่าคุณมีอะไรติดขัดด้านไหนนะคะ มองว่าทุกอย่างอ่ะจะเป็นไปได้ด้วยดี ถ้าเป็นเรื่องความรักที่เพิ่งเริ่มต้นนะคะ ก็คือ อ่า การค่อยๆที่จะเติมรักให้แก่กันนะคะ จนอาจจะสามารถพัฒนาได้ในที่สุดนะคะ มีคอมมิชเมนต์ที่มันมากขึ้น แต่ว่ามันจะเป็นแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ แล้วก็มีไพ่เจ็ดคทาคุณถึงแม้จะมีอุปสรรคบ้างในการใช้ชีวิต แต่ว่าคุณเป็นคนที่มีความแข็งแกร่ง แล้วก็มี passion นะคะ พร้อมสู้ทุกอย่างนะ ไม่ว่าอุปสรรคจะใหญ่เล็กแค่ไหนนะคะ แล้วก็มีเจ็ดเหรียญกับหัว แต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังช่วงนี้ก็คือความอดทน บางทีเราอาจจะมีในเรื่องราวของความอดทนที่น้อย เพราะว่าแบบมีสิ่งกระตุ้นนะคะ จากภายนอกปุ๊บเนี่ย อาจจะหงุดหงิดอะไรอย่างง่าย โดยเฉพาะเรื่องความรักนะคะ ก็ต้องแบบฝึกความอดทนนิดนึงเนาะ เนี่ยค่ะ สิ่งกระตุ้นเนี่ยขึ้นมาเลยสามดาบอาจจะมีเรื่องเข้าใจผิด อาจจะมีอุปสรรคอะไรต่างๆเข้ามานะคะ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้คุณเอาชนะอุปสรรคได้คือการตั้งสติความใจเย็นนะคะ มาดูค่ะ พลังงานของคนรักบ้างเขาได้หกเหรียญ ช่วงนี้การงานการเงินจะมี balance มากขึ้นนะคะ มีคนช่วยเหลือนะคะ แล้วก็เรื่องความรักเมย์ก็บอกว่าเขาก็ให้ความรักคุณสม่ำเสมอดี แล้วก็ไม่ได้หวังอะไรตอบแทนนะคะ ไพ่ The World นะคะ เขามีโอกาสที่จะได้จบนะคะ ปัญหาเก่าๆที่ไม่โอเค แล้วก็ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่มันจะดีขึ้นนะ เขาน่าที่จะอยู่ในช่วงเวลาที่จิตใจเขาเนี่ย มันเต็มไปด้วยพลังบวกนะคะ ก็อาจจะเผื่อแผ่มาถึงคุณได้นะคะ แต่ว่ามีพลังงาน Eight of Swords ที่กลับหัว แต่ถ้าคุณจะให้เขาตัดสินใจอะไร หรือให้ความชัดเจนอะไรบางอย่างเนี่ย เขาอาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะคะ ช่วงนี้นะ มันจะมีเรื่องของความลังเลบางอย่างนะคะ หรือว่าปัจจัยที่ไม่เอื้อมหน่วยนะคะ ให้โอกาสเขาก่อนเนาะ แล้วก็มีแฮงแมนขึ้นมากับหัวนะคะ แต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ย เมย์มองว่าเขาก็จะตัดสินใจได้แหละ ไม่น่าจะเกินเดือนกรกฎาคม น่าจะให้ความชัดเจนอะไรบางอย่างที่คุณต้องการจากเขาได้นะคะ มาดูบทสรุปค่ะ มีไพ่สีดาบกลับหัวนะคะ ระวังเรื่องเก่าๆปัญหาเก่าจะวนกลับมาเนาะ ถ้าใครเคยมีปัญหามือที่สามนะคะ ระวังมือที่สามของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยอาจจะกลับเข้ามานะคะ สร้างความปั่นป่วนเนาะ แล้วก็มีหกถ้วยนะคะ เรื่องราวดีๆของคุณสองคนจะช่วยทำให้ความรักไปต่อได้นะคะ ความผูกพันที่ผ่านมา การคิดดีต่อกัน สองดาบค่ะ ขึ้นมากับหัวแปลว่าจะมีการตัดสินใจแก้ปัญหาบางอย่างได้ท้ายที่สุด อาจจะมาจากฝั่งของคนรักอะนะคะ ก็ให้โอกาสเขานะคะ สักภายในเดือนนี้นะคะ อาจจะเป็นปักหลัง ทุกอย่างจะคลี่คลายได้ แล้วก็ห้าคทากับหัว ข้อขัดแย้งระหว่างคุณสองคนก็จะจบลงนะคะ อุปสรรคหมดไปเนาะ มาต่อที่ Oracle นะคะ นี่ค่ะ มีไพ่ New Love ขึ้นมา มี Finance and Career นะคะ แล้วก็ Worth Waiting for ก็ New Love เนี่ยไม่ได้หมายถึงรักครั้งใหม่ แต่หมายถึงการ renew ความสัมพันธ์ การปรับความเข้าใจ การเริ่มต้นใหม่นะคะ เคลียร์ใจกัน เรื่องงานมันก็เด่นนะคะ ช่วงนี้ก็ต้องโฟกัสทั้งงานแล้วก็ความสัมพันธ์ไปพร้อมๆกันนะคะ รักษา balance ให้ดี Worth Waiting for นะคะ จะมีข่าวดีที่คุณรอคอยทั้งเรื่องความรักแล้วก็เรื่องของงานนะคะ มาต่อกันที่คำแนะนำนะคะ Be positive นะคะ No แล้วก็ romance ความรักเด่นนะคะ เช่นเดียวกับงานอย่างที่บอก แล้วก็ใครมีปัญหาเนี่ยจะได้เคลียร์ใจนะคะ ขอให้มองเอ่อความรักในแง่บวก มองคนรักในแง่ดีนะคะ อย่าคิดลบต่อกันนะคะ อย่าสร้างกำแพงขึ้นมาเนาะ แล้วก็ Be positive ก็คือเอ่อตัวเราเองเนี่ยก็ต้องเป็นฝ่ายที่ลงมือทำด้วยนะคะ ถ้ารู้ว่าความสัมพันธ์มีปัญหาอะไรเนี่ย เราเองก็ต้องเป็นฝ่ายที่เหมือนหาทางแก้ไข หาทางปรับตัวด้วยนะคะ ก็อย่าปล่อยให้เป็นภาระของอีกฝ่ายหนึ่งถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ผิดก็ตามนะ แล้วก็ต้องเชื่อมั่นในตัวเองด้วยนะคะ มั่นใจรู้คุณค่าของตัวเองนะคะ รักษา balance ให้ดีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปิดท้ายที่ message นะคะ ตรงนี้อาจจะเป็นเขาฝากมาบอกคุณหรือว่าคุณอยากจะบอกกับเขาก็ได้นะคะ I regret lying to you มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะที่เคยโกหกนะคะ แล้วก็รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เคยทำไปนะคะ ที่เคยโกหกไว้เนาะ ตรงนี้ก็แล้วแต่ค่ะว่าเป็นคุณหรือเขานะคะ ที่ต้องการจะส่ง message นี้เนาะ วันนี้นะคะขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่เข้ามารับชม ถ้าเกิดว่าชอบคำทำนายนี้พิมพ์น้อมรับไปได้เลยนะคะ ตรงคอมเมนต์ แล้วก็ถ้าอยากจะเช็คดวงส่วนตัวเพิ่มเติม สามารถ add ไลน์มาสอบถามรายละเอียดข้อมูลได้นะคะ ยินดีนะ ไลน์ขึ้นให้ตรงน้องหมีข้างล่างค่ะ พิมพ์ตามได้เลยนะคะ วันนี้ขอตัวค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ